บุ๋มปนัดดาในวัย 46 กะรัตยังคงดูดีอยู่ค่ะ 46 กะรัตยังสวยรับอยู่กินก่อนแต่งกับหวานใจทีมชาติก๊อตอาทิตย์ค่ะ เปิดใจเล่าประสบการณ์ว่าคบซ้อนจริงหรือไม่ เจ้าตัวยอมรับว่าเคยคบซ้อนพร้อมกันถึง 33 คนเลยได้เธอเผยว่าเคยคบซ้อนแล้วก็เคยคบซ้อนกี่คน อันภูวนาถตอบว่าแรงที่สุดในชีวิตครั้งเดียวเนี่ยก็คือ ชีวิตคือตอนนั้น2คนในส่วนของสาวแก้มบุ๋มเองก็เล่าเรื่องตัวเองว่าหนูเลี้ยงไปเรื่อยค่ะ ให้อยู่รอบตัวแล้วเราก็ไม่เลือกใคร แต่เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ ซึ่งต่ำๆก็ประมาณ5คน แต่ท้ายที่สุดมันสุดทางแล้วก็เลือกคนนึงค่ะ บุ๋มปนัดดาก็ออกมาเล่าว่าเคยคบเขาถึง 33 คนเลยนะ แต่คือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้โทรศัพท์สื่อสารอะไรได้เยอะขนาดนี้ ไม่ได้คุยทุกวัน บางคนก็อยู่ต่างจังหวัด บางคนก็อยู่ต่างประเทศ ถ้าจำได้ว่าจำชื่อได้ไหมก็ต้องจำได้สิ จำไม่ได้จะคบได้ไงคบหมดเลย 33 คนเนี่ยก็คือคบนะ แต่ถ้าไม่คบก็จะเป็น100กว่าคน วันหนึ่งจำได้เลยมีโทรศัพท์โทรเข้ามา มาหาบ้านพ่อถึงขนาดจะต้องเปิดรับแล้ว กดทิ้ง 40 กว่าสายใน 33 คน และทุกคนคิดว่าน่าจะได้เป็นแฟน แต่ไม่ได้บอกใคร ไม่ได้เลือกใครเป็นแฟนเลย แต่เขาคิดว่าเขาเนี่ยคือแฟนเราเองแหละ เพราะเขาก็ถามเรา แต่เราก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร เขาก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยคบกับเราแล้ว ผู้ชาย ตอนที่คบน่ารักทุกคนแต่พอคบเป็นแฟนแล้วนิสัยจริงจะออก เราก็เลยคิดว่าต้องหาวิธีนี้แหละคือ ตกลงเป็นแฟนกับเขา เพื่อที่จะได้เห็นธาตุในตัวเขา เมื่อก่อนเรามีเป็นร้อยนะ แต่ตอนนี้ใจมีแค่ดวงเดียวเท่านั้นแหละ นั่นก็คือหนุ่มก๊อตอาทิตย์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่มีความน่ารัก พร้อมยอมรับว่าสำหรับเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรื่องความรักคงจะไม่ต้องมองไปถึงเรื่องแต่งงานแล้ว เพราะว่ารุ่นราวคราวนี้แล้ว อยู่ด้วยความเข้าใจกันคงจะดีที่สุดค่ะ